คนถึงยอม เพราะว่าคือพอมีอำนาจเยอะเขาก็สามารถทำอะไรที่ช่วยเหลือคนในสังคมได้เยอะมากจริง ๆ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า มันก็ มันก็อยู่ที่คนแหละใช่ไหมล่ะตอบว่าถ้าเขาได้อำนาจแล้วเขาไม่ช่วยอะไรประชาชนจริง ๆ รัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันเขาเขาเขาเป็นคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หรือที่คุณเห็น Metaverse เกิดขึ้น หรือเห็นสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นจากรัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็น Crypto Village หรือว่า Metaverse หรือว่าอะไรอีกบล็อกเชนอะไรเงี้ยไม่ได้เกิดจากรัฐบาลนะ เกิดจากเอกชน ในสวิตเซอร์แลนด์ หรือพวกแบงก์ต่างๆเนี่ยแหละ ควักเงิน ออกมาทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ เขา มีงานทำ อันนี้เต้ต้องบอกคุณก่อนว่ามีไม่กี่ประเทศที่เป็นแบบนี้ ถามว่าอย่างในอย่างในบ้านเราอะ ต่อให้อะต่อให้เต้ไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลหรือไม่ได้ชอบรัฐบาลใดๆนะนี่บอกก่อน ต่อให้รัฐบาลสวิตให้นโยบายแบบนี้แต่ถ้าเอกชนไม่จ่าย ไม่ยอมลงทุนใด ๆ ซึ่งประเทศที่เป็นแบบนี้ มีเยอะมากนะ มีเยอะมากนะไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวนะเอาจริงๆเพราะมันมีน้อยมากที่เป็นเอกชนที่ยอมจ่ายอย่างอเมริกาเอกชนอะช่วยคนเยอะ เขาก็เลยมีอำนาจแบบเยอะใช่ป่ะอย่างสวิตเซอร์แลนด์ก็เอกชนอะ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจขับเคลื่อนประเทศอะอย่างซูริกอย่างเงี้ยมี ธุรกิจการเงินที่สามารถ ทำให้คนในเมืองซูริกอะทำงานในอุตสาหกรรมด้านการเงินที่ใหญ่มากๆ ซึ่งการจ้างงานหรือการที่จะ จี ดี พี จะโตขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะรัฐบาลอย่างเดียว ถ้าเอกชนไม่ร่วมมือ ถ้าคุณไม่เคยออกไปนอกประเทศคุณอาจจะไม่เข้าใจ อันนี้เป็นจุดที่ประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศที่ยังไม่เจริญ ยังก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไม่ได้แต่บอกคุณตรงๆเลย ซึ่งถ้าคนที่ไม่เข้าใจอย่างอเมริกามันมันมีสองขั้วอยู่แล้ว อเมริกาเขาเป็นประเทศประชาธิปไตยแล้วเขาเป็นเบอร์หนึ่งอะเอกชนก็จะขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับการจ้างงานเรื่องเกี่ยวกับคนอะไรเงี้ยเยอะกว่ารัฐบาลอยู่แล้วสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นอย่างนั้นแต่บอกคุณได้เลยเพราะว่าถ้าคุณไม่เคยออกไปนอกประเทศคุณก็จะคิดว่าเป็นเพราะรัฐบาลอย่างเดียว ซึ่ง รัฐบาลไม่ได้มีเงินแต่พูดคุณเสมอใช่ไหมว่ารัฐบาลไม่ได้มีเงินรัฐบาลมีอำนาจก็จริงแต่รัฐบาลไม่สามารถบังคับเอกชนได้นะ ถ้ารัฐบาลออกนโยบายมาแล้วเอกชนไม่เอาด้วย ก็จบ <laughs> จะบอกคุณได้เลยว่าก็จบที่จะรู้อย่างนี้เพราะอะไรก็เตอะครอบครัวเตก็อยู่ในสวิตแล้วเตก็เป็นคนหนึ่งที่ลงทุนหุ้นลงทุนคริปโต อ่าเวลาลงทุนหุ้นอะเวลาที่บริษัทจดทะเบียนเขามีประชุมมี Opp Day อย่างเงี้ยเขาก็จะมาเล่าว่าเขาทำอะไรบ้างแต่ละปีอะบริษัทใหญ่ๆในตลาดหุ้นว่าจะเป็นสวิตเยอรมันอเมริกายุโรปใน Euro Stoxx หกร้อยอย่างเงี้ยบริษัทหกร้อยบริษัทในตลาดหุ้นยุโรปเขาก็จะมาบอกว่าเขาทำอะไรบ้างปีนี้ ใหม่ๆบ้างเอาคุณไม่เชื่อเตคุณลองไปฟังนะ คุณลองไปฟังเอกชนในไทยที่อยู่ในตลาดหุ้น แล้วถ้าคุณฟังภาษาอังกฤษเข้าใจนะคุณลองฟังเวลามีประชุมผู้ถือหุ้นของอเมริกา หรือถ้าคุณฟังภาษาเยอรมันเข้าใจคุณลองไปฟังในยุโรปคุณจะเห็นความแตกต่างเลยว่าเฮ้ยความเป็นจริงแล้วถ้าประเทศจะขับเคลื่อนอ่ะรัฐบาลเป็นส่วนหนึ่ง แต่คนที่ขับเคลื่อนประเทศจริงๆ ไม่ใช่รัฐบาลร้อยเปอร์เซ็นต์รัฐบาลจะมีส่วนสักประมาณ สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะเอามากสุดไม่เกินยี่สิบแต่อีกแปดสิบหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเอกชนล้วนๆเอกชนที่เป็นบริษัทใหญ่ๆ เพราะว่าเอกชนพวกนี้เขามีเงิน เขาจะลงทุนทำอะไรมันก็เป็น คือเขาเรียกว่าอะไรเดียรัฐบาลแค่อำนวยความสะดวกเรื่องกฎหมาย แต่รัฐบาลไม่สามารถมาทำธุรกิจเองได้ อันนี้จะพูดคุณเลยว่า ถ้าคุณลงทุนหุ้นอ่ะคุณจะเห็นภาพแบบนี้ชัดมากยิ่งถ้าคุณมีลูก หรือคุณเป็นพนักงานบริษัทอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ลงทุนหุ้นหรือคุณไม่ลงทุนคริปโตแต่บอกคุณเลยว่า คุณจะไม่เห็นภาพเลยว่าประเทศที่คุณอยู่อ่ะจะพาคุณไปในธุรกิจแบบ old economy หรือว่า new economy ก็คือโลกเก่าหรือโลกใหม่ เพราะว่าถ้าอยู่ในธุรกิจโลกเก่ามากๆ งานจะหายไปเยอะอะถ้าคุณลงทุนอ่ะอาจจะบอกนะเตไม่ได้ชี้นำการลงทุนไม่ได้แนะนำการลงทุน แต่เตจะให้คุณเห็นว่าที่สวิตเซอร์แลนด์โตเร็ว รัฐบาลไม่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ส่วนใหญ่คือเอกชนขับเคลื่อนพอเอกชนขับเคลื่อนปุ๊บคนที่มีลูก คนที่เป็นผู้ปกครองหรือคนที่เป็นคนทำงานเนี่ยเขาก็ลงทุนหุ้นอยู่แล้วนี่ลงทุนคริปโตอยู่แล้วเขาก็จะติดตามว่าบริษัทที่เขาทำงานหรือว่าธุรกิจที่เขาทำอยู่ในอุตสาหกรรมนั้นน่ะมันมีอนาคตอยู่ไหมมันมีอะไรใหม่ ๆ ที่จะช่วยให้ธุรกิจเขาอยู่ยั่งยืนหรือเปล่า อันเนี้ยคือเป็นหัวใจที่ทำให้เตเข้ามาลงทุนหุ้นเพราะเตก็อยากรู้ว่า แต่ละประเทศทำไมเศรษฐกิจมันต่างกันทำไมความโตรายได้ การพัฒนาประเทศ เพราะเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆ เราก็ผูกติดว่ามันอยู่ที่นักการเมือง ใช่ไหมคะ แต่พอจริง ๆ แล้ว มันไม่ได้ผูกติดกับนักการเมืองนะ ถ้าคุณมาลงทุนหุ้นลงทุนคริปโตจริงๆ คุณจะเห็นภาพใหญ่ว่าจริง ๆ แล้วนักการเมืองเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆเลย เป็นแค่แบบสิ่งที่เล็กมากที่จะสามารถทำให้ประเทศไปข้างหน้าได้ เนี่ยเหมือนที่เตเล่าให้คุณฟังเกริ่นให้คุณฟังเนี่ยคุณจะได้เข้าใจเพราะส่วนใหญ่คนที่ยังไม่เคยไปสวิตเซอร์แลนด์หรือแม้คุณเคยไปผิวๆคุณก็อาจจะไม่รู้เพราะบ้านเตอยู่สวิตน้องเตทำงานอยู่ที่สวิตอยู่ เราจะเห็นเลยว่าต่อให้เปลี่ยนรัฐบาลไปเป็นคนอื่น แต่ว่าเอกชนเป็นแบบนี้ประชาชนเป็นแบบนี้ยังไงสวิตเซอร์แลนด์ก็รวย มันอยู่ที่คนไงอยู่ที่คนซึ่งซึ่งอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ตัวคุณอะถ้าคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะพึ่งพิงคนอื่นอะเพราะเตก็อยู่เมืองไทยใช่ไหมตอนนี้เตก็อยู่อายุหาเจ้าหลาวอยู่ที่จันทบุรีเอาบอกผิดถ้าคุณไม่ได้หวังพึ่งระบบ คุณรู้แล้วนี่ ว่ามันไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียวที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศไปไหนไม่ไป มันมีเอกชนอีก แบบเนี้ย ซึ่งเตพอเตลงทุนหุ้นเริ่มลงทุนหุ้นอะทำบริษัททัวร์มาสักพัก พอเราเข้าใจปุ๊บ เรารู้เลยว่า อ๋อ อ๋อ มันคือแบบนี้เอง เพราะฉะนั้นเพื่อนเตหลาย ๆ คนที่ทำงานบริษัทใหญ่ ๆ หรือคนที่เตรู้จักทุกคนที่ทำงานบริษัทใหญ่ๆ เอกชนไทยอะมีเงินนะ แต่เขาไม่กล้าทำอะไรใหม่ ๆ เขากลัว เขาติดกับความสำเร็จในอดีต มันก็เลยทำให้คุณวัดจากอะไร ถ้าคุณไม่ได้ลงทุนหุ้นคุณไปดูคนรวยในไทยหนึ่งถึงสิบมี New Economy ไหม ไม่มีเลย จริงไม่จริง ถ้าคุณอยากรู้ว่าประเทศที่คุณอยู่เนี่ยขับเคลื่อนประเทศด้วยอุตสาหกรรม New Economy หรือ Old Economy ธุรกิจโลกใหม่โลกเก่าคุณไปดูคนรวยหนึ่งในสิบของประเทศที่คุณอยู่ มีไหม สายคริปโต สายบล็อกเชน สายสตาร์ทอัพ Clean Energy พลังงานสะอาด สายคริปโต อุตสาหฟินเทค อุตสาหกรรมการเงินแบบใช้ฟินเทคเข้าไปมีไหม ถ้าไม่มี <laughs> ซึ่งบ้านเราไม่มีเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรอ่ะ อสังหา ค้าปลีกใช่ไหมล่ะเมืองไทยอ่ะ เมืองไทยนี่คือยังติดแบบโลกเก่ามากเลย ธุรกิจที่คนที่รวยติดหนึ่งในสิบในไทย ไม่มีอุตสาหกรรมโลกใหม่เลยนะ ไม่มีเลย เกาหลีเนี่ยหนึ่งถึงสามอ่ะ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ self-made นะ ญี่ปุ่นมีนะจ๊ะ สิงคโปร์ไม่ต้องพูดถึงเพียบจ้ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เยอะมาก อเมริกาเพียบค่ะ อีลอน มัสก์นี่ก็มาจากรวยมากๆ ถูกไหม รวยมากๆจากอะไร รถไฟฟ้า รวยมากๆจาก อ่าเขาทำ SpaceX ใช่ไหมล่ะทำ PayPal ทำ FinTech มาก่อน คุณสังเกตได้เนี่ย ถ้าคุณอยากรู้ว่าประเทศเราอะประเทศที่คุณอาศัยอยู่อะบางคนติดตามเตไม่ได้อยู่ในเมืองไทย คุณไปดูคนรวยหนึ่งในสิบของประเทศที่คุณอยู่ เป็นธุรกิจโลกเก่าหรือโลกใหม่